ถ้าในวัน
ขยับ
เป็นที่พัก ใจ เป็นที่
ในรูปกับตัวจริงไหนสวยกว่ากัน ตัวจริง ตื่นกี่โมงคะ6 โมงเย็นเมื่อวานเลย จบนะ ไหนหมุนตัวหน่อยหมุนตัวหน่อย วันนี้แต่งตัวเรียบร้อยก็ไม่ได้เห็นพุงอะดิพุงเต่งอะ ไม่โชว์พุงเต่งเหรอพี่ๆไม่ให้โชว์แม่ไม่โชว์เหรอ ไม่ไปเรียน มาสัมภาษณ์กับพี่ผู้อนุญาตไหม เอาเลยเอาเลยนะ
ใครเขาจะจับเธอไหม
ไม่ได้ อย่างเงี้ยไม่ได้ถูกไหมเดี๋ยวน้องเนยลองเต้นเอาให้ถูกจังหวะสิลูกแม่นะดูน้องเนยนะดูน้องเนยอ่ะดูเนยลูกมา
ใจ เป็นที่ซับ หัวใจ ฉันยืนตรงนี้ไม่ไปไหน
เยี่ยมอันนี้ถูกยังอันนี้ถูกยังถูกแล้วขึ้น high note นี่น้องเนยขึ้น high note ยังไง อย่างนี้เลยถูกต้องน้องเนยดูแลเส้นเสียงยังไงเวลาดูแลเส้นเสียง มีมะนาวใช่ไหมคะ3 ขวบหนูทานน้ำมะนาวแล้วเหรอ ทานแล้ว ชุ่มคอจ้ะ จ้ะ นั่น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  ดื้อไหม ไม่ดื้อเวลาใครโดนตัวนี้ไม่ได้เลยใช่ไหมเดี๋ยวนี้ นี่ ปึ๊บนี่อ้าว เพลงอะไรที่หนูเต้นไม่เป็นอ้อมหนึ่ง ปึงปึงปึ๊บปึ๊บปึงปึง อ๋อเต้นได้นะคะเนี่ย ไม่ผอมลงแล้ว พุงยังเต่งอยู่เหรอกี่ชั่วโมงคะต่อวัน10 นาทีเหรอลูก จดอีกแล้ว จดชื่ออีกแล้ว